สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พาเพลิน Official นะครับผม วันนี้เรามาเยี่ยมเยือนบ้านของนางเอกอ้อมใจกิ่งนภานะครับ พี่น้องอยู่ที่บ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ พี่น้องบัดนี้บ้านเพิ่นอยู่หันพี่น้องแต่ว่าอันบัดนี้เฮาสิพามาเบิ่งนะครับผมเขาเอิ้นหยังก็ใบเสมาบ่
ใบเสมา
ใบเสมาอยู่ที่วัดนะครับ วัดวัดที่ตรงข้ามกับบ้านน้องอ้อมเลย
วัด โนนศิลาอาสน์วราราม วัดบ้านหนองตะลึงนะคะ
ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผู้ใด
อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้องถอดใส่เข้าไปได้เลย
ผู้ใด มาเที่ยวแวะมาแถวนี้เด้อพี่น้อง
นี่ก็จะเป็น
นี่นะครับ มีเพิ่นเขียนบอกนะครับกลุ่มใบเสมาวัดโนนศิลา
คำบรรยาย
อะไร
เจ้าฟ้ากัลยาเสด็จมาทรง
อ๋อแกเสด็จมาตรง
ทำมุงหลังคาให้
อืมแกมาทำหลังคาให้ อันนี้มีอายุเท่าใดแล้ว
หลาย
จักจักพันปีจักร้อยปี
มันน่าจะระบุไม่ได้ว่ากี่ปีเพราะว่าค้นพบก็สมัย
ค้นพบปีใด
<chuckles> ต้องไปอ่านแล้วล่ะว่าติ
ลืมว่าไม่ได้มาโดน
นี่นะครับพี่น้อง เป็นภาพบุรุษ
อืม
ประทับยืนอยู่ภายในซุ้มทรงสวมศิลาภรณ์มงกุฎนะครับไงครับพี่น้องสวยมากๆเลยนะครับ
ในนี้ไม่ได้ระบุว่าค้นพบปีไหน แสดงว่าก็นานนานมาก
จนว่าบ่รู้พู้นล่ะเนาะ
ใช่ เพิ่นก็เลยจับกลุ่ม นี่อันนี้เพิ่นเอาออกมาบ่ได้ก็อยู่แบบจั่งซี้เลย
อันนี้เพิ่นฝังหรือว่าเพิ่นตั้งไว้จั่งซี้
อ๋อ อันนี้ก็แม่นบ่น่ะ
ก็ แม่นมันเกิดขึ้นมาจั่งซี้เพิ่นยกมาอั่นรวมกลุ่มกันบ่ได้ มันจะมีอีกอันวัดหนึ่งก็สิมีใบสีมาแบบนี้คือกัน แต่ว่าวัดอั่นวัดพระพุทธบาทบัวอั่น
บัวบก
บัวบกอยู่อั่นทางอั่นบ้านอั่นอ้อม มันจะเป็นใบสีมาแบบนี้คือกัน แต่ว่ารูปลักษณ์มันจะบ่ได้สวยคือจั่งคือตรงนี้
พระพุทธบาทบัวบกบัวบาน
แต่ละอันก็จะเขียนเรื่องราวไว้แต่บ่รู้ว่าเพิ่นรู้จักเรื่องราวนี้ได้จั่งใด
หกห้าเด้อพี่น้อง
หนูก็ไม่ได้มานานแล้วนะนี่
ซื้อเลขเด้อหกห้าพี่น้อง
หกห้าอยู่ไหน
นี่เลย
นี่ไง หกห้า
ให้มันซื้ออีหลีอันเด้อล่ะ
นี่เด้อ พี่ก็จะซื้ออยู่
อันนี้มันเป็นกลุ่มอันที่มันระบุไว้หรือเปล่า
มันเป็นบ้านเลขที่ของพี่ไง
เอาเหรอ
หกสิบห้ากับห้าสิบหก
อืม
สองหลังมาสลับกัน
ทุกๆอันก็จะมีคำบรรยายบอกไว้ด้วยนะ ว่าแบบ
มีคำบรรยายบอกนะครับ
ใช่ว่าเป็นเป็นภาพเรื่องราวแบบไหน
ว่าเป็นภาพอีหยังสินะ
อ๋อ นั่นไงก็มีภาพอยู่แล้วไง
ใช่ บางอันมันก็เห็นเป็นภาพชัดเลย
อุ๊ย แต่ว่าก็คล้ายๆกันเลยนะ
มันมีว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยก็มีเหมือนกัน
อ๋ออั่น
แต่เกิดมาน้องอ้อมก็เห็นเลยใช่ไหม
ใช่หนูเกิดมาหนูก็เห็นแล้วแบบเพื่อนก็เล่าให้ฟังเลยว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เห็นมาตั้งแต่จำความได้เลย เพราะว่ามักมาเล่นบ้านอยู่ตรงข้ามวัดก็มักมาเล่นวัด
อืม
บ้านน้องอ้อมครับพี่น้องอยู่ตรงข้ามกับวัดย่างมาเยี่ยมยามบ้านนางเอกอ้อมก็ย่างเข้ามาเบิ่ง
ตรงนู้นอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนบอกว่าเอามา
เอาคืนบ่ได้
แม่มันยกบ่ได้ค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิยกมาไว้นำกันได้จั่งใดเพิ่นน่ะ
แล้วอันนี้คือยกได้นะ
เนาะงงคือกัน
อันนั้นน้อยๆคือสิยกบ่ได้
เพิ่นบอกว่าบูชา
อาจจะเลิกหรือเปล่า
ให้ยก ให้ยกอาจจะง่ายอาจจะใช้รถเครนหลาย
อันนี้ใส่รถเข็นเอา
หลาย น่าจะใช้รถเครนยกเพราะว่ามันก็หนักอยู่
เคยน้ำท่วมบ่นี่
บ่เคยนำท่วมเลย
แต่ว่าฝนตกก็สิมีน้ำหงนำนะ
บางอันก็แม่นคือกันก็บ่รู้ว่าอันใดเป็นวัดออก
เบิ่งบ่ได้เนาะ
แต่ตอนนั้นน่ะหนูจำได้หมดเลยนะแบบหนูชอบมาอ่านอันนี้ทุกอันแต่ว่าหนูไม่ได้มาหลายปีแล้วเพิ่งกลับมาบ้านตอนนั้นว่านั้นพี่แป้งไอ้พี่แม็กนัมมานอนนี่เพิ่นก็พากันมาเบิ่งพี่แม็กนัมก็เคยมาเบิ่งหลายครั้งมาเขาก็จะมีแบบว่าเป็นกลุ่มที่เหมารถตู้มา
มาดู
มาดูใช่
อ๋อมาเบิ่งอันนี้โดยเฉพาะ
มาดูเป็นกลุ่ม
น่าจะหมายถึงพระมหาสัตว์อันเป็นอดีตชาติของพระพุทธองค์อาจเป็นภาพชาดกตอนเทวทันชาดกซึ่งมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการเทศนาธรรมของพระมหาสัตว์ที่เสวยพระชาติเป็นเจ้าชายหิสกุมารนั่นบ่เพื่อสั่งสอนผีเสื้อน้ำที่จับพระอนุชาของพระองค์ไปจับลูกมันบ่
น่าจะเป็นภาพนี้
แต่ทั้งนี้ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดค่ะนี่
อืมภาพนี้ตามหมายเลข
ฮะ
อันลืมบอกออกจากในรถครับพ่อผมเอาออกมาหันเพิ่น
อันนี้ก็จะภาพตาม
กับข้าวมาให้
อันนี้เลยมันจะเหมือนนิทาน
อันนี้สิเป็นภาพที่ห้าเนาะนี่
ใช่
มันจะเป็นภาพที่หก
เป็นการูปกามีลายนี่
อันนี้ลิงบ่
มีกา
มีกามี
มีผู้หญิง
มีผู้หญิงอ๋อ
แล้วก็มีงู
มีปูด้วย
ใช่
มีกระปูมีงูพร้อมมีนก
มันดูได้ชัดเลยเนาะ
โอกา เนี่ยมีผู้หญิงนอนอยู่
ใช่มีผู้หญิงมีปูมีงู
แล้วก็มีปูมีกามีงู
แบบชัดมาก
แบบนี้เบิ่งง่ายอยู่
นี่อันนี้ยังเบิ่งง่ายภาพแบบเป็นรูปขึ้นมาเลย
แม่น
สูงบางอันก็สูง
สูงมาก
ใช่ ใช่มันก็หักหมดแล้ว
เพิ่นตั้งเพิ่นอันนี้เพิ่นตั้งไว้ซื่อๆเด้เนาะ
แต่กี้เอาตั้งไว้ซื่อซื่อแม่นบ่ บ่ทันได้อันนี้แม่นบ่แต่กี้
ใช่ตั้งตั้งไว้เฉยๆนะพี่
อันนี้ก็ตั้งไว้ซื่อๆ
ไม่ได้ฝังเลย
เด็กน้อยเคยไปจับเล่นอยู่
จับแต่มัน
เคยล้มบ่
ไม่เคยล้มเลยอย่าถามว่าเด็กน้อยคือรุ่นหนูนี่แหละ <laughs> ไม่ก็ตอนเด็กหนูชอบเล่นตรงนี้ไงเล่นที่ตรงนี้เป็น
ใหญ่ๆนี่บ่ลอง อืม
แล่นเล่นแล่นหยังบ่
ประจำเลย
หนักมากเลยเนาะ
มีเรียนออกมานี่เลย แต่มันหนักไงแล้วมันก็ไม่ล้มไม่ไม่เคยล้มสักทีลมแรงปานใดพายุเข้าส่ำใดก็บ่เคยล้มไม่รู้ว่าแบบบ่รู้ว่าเพิ่นฝังไว้ว่าหรือว่าเพิ่นตั้งไว้ซื่อซื่อแต่เบิ่ง
ไม่น่าจะฝังหรอก
เบิ่งจากภาพคือจั่งเพิ่นตั้งไว้ซื่อซื่อเลย
แต่ เนาะ แต่ก็เหมือนฝังอยู่เดะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เหมือน
แม่น
บ่ถ้าฝังแกเขาก็จะทำแบบเป็นปูนแบบจั่งซี้นะแล้วก็ฝังลงไปแบบตรงกลางแล้วก็เชื่อมกันไว้นะเอาปูนเชื่อมไว้แต่ว่าถ้าตั้งธรรมดาบ่น่าจะอยู่คักปานนี้นะถ้าลมหรืออะไร
ฝัง
อืม
มาน่าจะไปอยู่
แม่น
ก็ฝังอยู่ดอก
อันนั้นสูงมากน่าจะสูงกว่า
สูงคักเนาะ
ใช่อันภาพสวย
สูงมากสูงมากๆ
ๆอันนี้เนี่ยคือแบบเต็มเต็มใบเลย
เพิ่นมาสร้างอันนี้ให้โดนไป
ตั้งแต่ปีสี่หก
อืมเสด็จมาแล้วก็
ใช่หนูยังไม่หนูยังไม่เกิดเลย
มาสร้าง ยังไม่เกิดเหรอสี่หก
สี่หกโอ้เกิดแล้วแต่ไม่รู้ไง
แต่ไม่จักความว่าติ
ไม่รู้จักความเลย
<coughs>
อืม
อืมใช่
อาโอเค
ครับพี่น้องจั่งซั้นล่ะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้ก็อย่าลืมแวะมานะครับผม
เยี่ยมชมมาดูได้
มาเยี่ยมชมนะครับผมใบเสมานะครับอยู่ที่บ้านผือเด้อพี่น้อง
ใช่
บ้านของนางเอกอ้อมใจกิ่งนภานะครับผมครับพี่น้องคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปส่ำนี้คลิปหน้าสิพาไปไสสิพาไปเบิ่งหยังก็ฝากพี่น้องติดตามกดไลก์กดแชร์ช่องพาเพลิน Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ